เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ท่านผู้ชมครับอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้พูดถึงกล่าวถึงกันนะไม่เบาเลยทีเดียว นะครับเอาไปให้ชิมที่ไหนก็โอ้โหร้องอร่อยมากนั่นก็คือ AP Red 1นะผู้ชม AP Red 1สีสวยๆนะครับสีแดงสดสวยลูกกลมใหญ่เลยท่านผู้ชมครับเนื้อหนาหวานกรอบอร่อยท่านผู้ชมครับนะหวานกรอบอร่อยเลยเห็นดูลูกกันแล้วก็บอกโอ้โหอยากจะได้อยากจะมีปลูกไว้หน้าบ้านแล้วโอ้โหสวยเลยท่านผู้ชมนั่นแหละเอกลักษณ์ของเขาแหละท่านผู้ชมครับ ผมมี ขนาดขยายสายพันธุ์ให้ท่านอยู่ 3 ขนาดนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นลูกใหญ่ๆแดงๆสวยๆสดๆนะครับ ทานกันแล้วติดอกติดใจกันเลยนะ เราก็เลยแยกมาจากต้นแม่ให้ซะ นี่เป็นหน่อนะท่านผู้ชมนะเป็นหน่อเป็นหน่อ แยกมาจากต้นแม่เลยนะครับ นี่ฮะ สุขภาพดีเห็นไหม เขียวปีเลย เนี่ยคอสวยคอสวยคอสวยนะครับใบสวยเลยนะครับ เลือกเฉพาะสวยๆให้ท่านเลยนะ นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ นี่นะครับ สวยงามสวยงามนะ โอ้เอาไปนี่ไปปลูกเลยนะ ไปปลูกโตไวเลยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วว่องไว นะครับ ไม่ต้องผิดหวังกันเลยล่ะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ต้องให้อันนี้ต้องให้นะครับ อันนี้ต้องให้ท่านไปนะฮะ สวยงามสวยงาม บรรจุใส่ถังไปเลยนะ <laughs> ไปถึงก็ฟันถังเลย <laughs> ฟันถังลงดินเลยนะครับ จะได้โตไวๆฮะ เอาละได้เห็น3ขนาดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะอินทผลัม AP Red 1มีอยู่3ขนาด3ไซส์ให้ท่านได้เลือกกันนะครับสนใจติดต่อสอบถามแล้วรีบสั่งเลยนะครับของมีไม่เยอะ <laughs> ของมีไม่เยอะเดี๋ยวของจะหมดนะของหมดไปก่อนแล้วก็หนุนรอปีหน้านู่นแหละนะท่านผู้ชมนะเอาไปปลูกเถอะอนาคตดีแน่นอนนะครับ อนาคตดีแน่นอนไม่ผิดหวังสำหรับใครที่สนใจจะปลูกอินทผลัมนะผู้ชมครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮ